นั่ง
ผมไม่ช้า
แม่มาแต่จักโมงนี่
มา8-9 โมง
มา
ผมไม่รู้ผมนอนนา
นี่ศาสตร์แม่มานั่งรถ
ครับ กินข้าวแล้ว
พี่เบียร์นั่งเลยอันนี้
ครับ
กินแล้ว
หมอน ได้
หมอนคือใหญ่น่ะ
หมอนใหญ่
หมอน
หมอนแพมใหญ่
เอ้าเป็นแล้วประมาณจักโมงนี่ครับแม่
โอ้ยค่ำผู้มื้อนี้เถอะ
4 โมงแลงผลแล้ว
บ่
เออไม่ได้แล้วง่ายๆเด้อ
4 โมงแลง
อ๋ออันนี้เพิ่นว่าเรื่องหยังครับแม่
เรื่องไม่โชลพี่เนาะ
อ๋อ โอเคโอเค
แม่น
เกี่ยวกับ
ทุกอันนั่นแหละองค์ปู่พร้อม
เออ บ่
เออ
แล้วก็ต้นกฐินพร้อม
อืมเอาเดี๋ยวก็มาให้กำลังใจนะครับทุกคน
4 มื้อหมดเลย
มานี่สี่มื้อ มื้อยังมาอีก
กินข้าวยังค่ะ
มาอีก
โอ้
ยาย
นี่สิไปจองห้องนอนไว้หนึ่ง3 มื้อ
อร่อยอย่าให้คอแห้งค่ะ
โอ้
จองห้องนอนไว้
สี่มื้อเลยอ่ะ
4 วันครับ
แต่แม่จำลองก็จะมาสี่มื้อเลย
ก็แล้วแต่ยายถ้ามีรถก็มาไม่มียายก็ไม่มาก็ได้ เนาะ
โอ้สี่มื้อเลยต้น
ของผมมาเช่าโรงแรมอยู่นี่เลยผมไม่อยากมามันเปลืองน้ำมัน
เช่ารถ
แม่นอยู่ไกลอยู่เด้
ไม่ยังบาทนี่
จากน้ำมันเนี่ยไกลอยู่เด้เนาะ
แต่ยายก็ต้องกลับไปกลับมาเพราะยายมีครอบครัว
มุกดาหารกับกกอกมันบ่แม่น100 โลพุ่นบ่
แม่นแม่นไกลอยู่เด้มานี่จากนั้นมาหมู่
ไม่ชั่วโมงกว่าเฮ้ยขับรถมานี่
เบียด 2 ชั่วโมงเด้แม่ขาขับเร็วกว่าชั่วโมงครึ่ง ถ้าขับมาก็ประมาณ2 ชั่วโมงถ้าขับชิวๆไหม
ถ้ายายไม่มาพรุ่งนี้ก็มื้อลืนก็มา
โอ
ไม่เป็น้ไร
จงใช้ชีวิตดั่งแสงอาทิตย์นะครับให้มันเหมือนแสงอาทิตย์นะครับมีขึ้นก็ให้มีลงมีลงก็ให้มีขึ้น ทันว่า
เอาเดี๋ยวไป สวัสดีอ้ายเอื้อยกันครับแม่
ไปฮะ ไปโลดโถ ไปสวัสดีให้มันครบซะ
สวัสดีครับแม่ติ๋มสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ในช่องของลุงมานานะครับ นะฮะอยู่ในช่องลุงมานาลุงมานาเพิ่งเข้าไปในศาลแล้วนะครับออกมาเอาเสื้อแขนยาว ออกมาเอาเสื้อแขนยาวเฉยๆครับผม นะ หลายคนอาจจะว่าโอ้ผู้ใดเนาะใส่แว่นตาใส่แมสเนี่ยครับตูมตามเด้อครับเด้อตูมตามนะครับ ใครยังไม่ติดตามผมบ้างครับในช่องลุงมานานะครับ ติดตามผมด้วยนะครับ <laughs> กดติดตามให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปนะครับมันจะได้เด้งแจ้งเตือนเฮ้ยลืมอัพคลิปเลยมึงงานในถ่ายลุงมานา ออกมาจากศาล วันนี้ยังไม่มีคลิปอยู่นะครับเราต้องหาคลิปมาลงเยอะ นะครับอย่างน้อยๆก็เป็นค่าที่พักอาศัยนะครับค่าห้องค่ารีสอร์ทของวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องเดินทางกลับมา เราก็พักอยู่นี่เลย เฮาเดินทางกันไปกลับไปกลับเฮาเปลืองน้ำมันเด้ น้ำมันรอบหนึ่งเนี่ย เบิดหลายเลยครับพี่น้องครับ มันบ่คุ้มคำนวณเบิ่งแล้วอ่ะรอบหนึ่งกะ500 600 600ถึงไหมใหญ่ไปกลับ
ถึง
600เอาตีไป600 บาทน้ำมันเนี่ยเอา เติมตลอดวันละ600 บาท เฮาเช่าห้อง250 บาท 300 บาทเนี่ยมันถือกว่ากันนะ
ก็มันสี่มื้อ
มันถือกว่ากัน เฮายอมเสียเงิน200ดีกว่าเสียเงิน600แม่นบ่ครับ เฮาก็เสียเงินหน่อยๆก่อน ก็เลย
เออชาวบ้านอยู่ บ่
ใช่ครับ เมียของลุงมานากลับบ้านแล้ว ครับ เพราะว่ามีธุระ
ช่องตุ้มตามโฆษณายาวมากเลย
เหรอครับ
40 ชั่วโมงนะดูจนจบเลย
40 ชั่วโมง
ใช่
โอ้ยขอบคุณครับ <laughs> ถ้าเบิ่งไห้ถ้ามีคนเบิ่งไห้
ช่องยายเด้ ช่องยายได้ยาวไหม
ห้องแม่ก็ยาวห้องแม่ประมาณ60 ชั่วโมง
อุ้ยมากไปเปล่าวะ
ดูจบเลย
พูดเกินแม่เบียร์เนี่ย
อยากได้ power bank เพราะว่าเพิ่นนอนไม่อยากไปปลุกเพิ่น
ยัดเพิ่นให้
เอาแบบพี่อ้อได้ไหม
อ้อบ่ได้มา
ไปธุระมา โอ้แต่ว่าสามมื้อ
สี่มื้อพู
สี่มื้อ
นะเราก็มาดู FC ช่อง สวัสดีคุณออย
พรุ่งนี้ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรยายพรุ่งนี้ยายก็จะไปหาช่อนปูช่อนปลาเอามาแช่ตู้เย็นให้ตาถากินแล้วมื้อลืนค่อยมา
สวัสดีครับ
เอาตามนั้น
อากาศเย็นๆแบบนี้สบายนอน
เออแมนแมนอากาศเมื่อคืนฝนตกเลยอยู่ในนะ
ตกจากกันที
เมื่อคืนตกประมาณตี 3มั้งเมื่อคืนนี่ตกฝนตกตีประมาณตี 3
เบียร์มานำไผ
มาผู้เดียวอะแม่
น้องนัดดิคือบ่มา
โอ้เบียร์มาบ้านเบียร์มาบ้านแต่โดนเด้ตั้งแต่
โอ้มาพี่เลย
ตั้งแต่มื้อแล้วแล้วงานกีฬาสีเบียร์ก็
กลับมาบ้านเลย
ขนเครื่องเสียงมาไว้บ้านแล้วก็มา ไม่กูติ๋วแพ้ท้องหนัก
อ้าวบ่
เออแม่สิได้หลานน่ะเด้
แพ้ท้องแม่สิได้หลานก็เลี้ยงหลานตัว
ก็เลย
ยากหยัง
ก็เลยดูแลติ๋วก่อน
จะได้น้องแล้ว
2 เดือน
ดีใจน้ำ
ปูตาเช้าเบิ่งแล้วบ่
ไปแล้วแม่ตาแล้ว
แม่ยิ่งกับผู้ชายบัดนี้
ยังยังยังแม่
แน่
ยังบ่เห็นยังเลย
เดี๋ยวรอตอน4 โมงนะครับ
อืม
รอฟังข่าวดี ว่าจะได้เช่ารีสอร์ทไหม
อ๋อโอ้ถ้าแล้วมันก็ขึ้นแล้วเลย
มีแล้ว
ไม่รู้
มันบ่แล้วสี่มือผู้เขามีให้แล้ว
อ๋อ
มันแล้วแล้วไม่ได้
ผมมา
เป็นไปไม่ได้ถ้ามันแล้วน่ะ
ยังไงก็ต้องได้เช่าอยู่แล้ว
อ๋อ
รีสอร์ทบริการ
นี่เช่าอยู่นี่ก็ถือๆเด้300บาท
ครับจะไปเช่าอยู่นั่นแหละ
ดูนี่เห็น300 บาท
ห้องละ250เนี่ย
อืม
ห้องพัดลม
อืมอืม
ถ้าห้องแอร์น่ะจะ350
โอ้ลงทุนมากเลยนะฮะ
โอ้ย อยากให้มีคนเบิ่งเด้เราไม่อยากเข้าเนื้อเจ้าของ เข้าเนื้อเจ้าของเนี่ยแบบ
อืม
นะฮะ เอ้านะครับ สเปรย์มาลาแก้ปวดเมื่อยนะครับ โอ้ปวดหลังเลยนะสงสัยจะได้ซื้อสเปรย์ลุงมานามาใส่แล้ว
อืม
ปวดเมื่อย เป็นยังไง
หิวข้าวอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เนาะ
กินข้าวแล้วแม่
นี่กินแล้วไหมกองข้าวของแม่
กินแล้ว
ลุงมานา
กินมาแล้ว
ฮะ
กินมาแล้ว สวัสดีคนเลยนะครับสวัสดีครับ
เขายังไม่ให้ลุงมานาพูดเยอะนะครับ
สวัสดีท่านเลยนะครับ
เดี๋ยวรอพูดตอนเย็น
อันนี้บรรยากาศสดๆที่หน้าศาลโอ้สี่มือวะเนาะ
4 มื้อ
เมื่อยละขึ้นต้องขึ้นศาลอย่างไรเนาะ
ก็นี่แหละมัน
ยาก
ยังบ่พอเลย
ถึงจบแม่ถึงถ้ามันจบเถอะ
4 มื้อหยุด2 มื้อแล้วอีก2 มื้อมาอีก
มาอีก
มาอีกเฉพาะวันที่
เดือนนี้นะป๋า
7ที่8
ยาวเลย
บานมาเฮ็ดงานเนาะ
โอ้ยบางเทื่อเขาก็เครียดขึ้นกันนะ
แม่นๆเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
มันต้องมันห่างจากหมองอยู่
แม่นมันไกลเนาะ
หนึ่งมันต้องใช้เงินหลายพร้อม
คันอยู่สกลนี่ยังถือว่าใกล้กว่าเดะแต่นี่
ใกล้ บ่ได้เบิดเงินหลาย
นี่ไกล
อันนี้โอ้ยเบิดเงินหลายแท้
เนาะนะครับ
ครับคุณเกรมคุณตามต้องลดน้ำหนักนะคะครับลดครับผม สู้ๆครับยังไงก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ผมมีคลิปปังๆนะครับสัก 2-3 หมื่นวิวผมก็อยู่ได้แล้วแต่ละวัน
อืม
นะ อยากมีคลิปปังๆคู่มือนี่คือสิดีเนาะ
อืม แม่นๆ
อยู่รอด หายากคู่มือนี่ คลิป
โอ้หลายคนเลย
คลิปปังๆยายไม่เคยได้คลิปปังจากเถื่อมีแต่ร้อยพัน
คุณแหละ ครับบอกคลิป
สวัสดีคนเลยนะครับ
ถ้าช่องผมไม่มีคลิปปังเรือนนี้ผมจะไปขึ้นเสาไฟฟ้า
ยายไปเรื่อยๆ 200 300ของยายนะ
สวัสดีพี่มาสมบัติครับ
บอขึ้นไปหายอดวิว <laughs> ไปไลฟ์สดอยู่เทิงเสาไฟฟ้า
แล้วก็กระโดดลงมา
<laughs> บอ
วิวเต็ม
<laughs> ว้ายนี่ โอ้ยปวดขาเลย
สวัสดีท่านเลยนะครับ
เริ่มปวดแข้งปวดเข่า
เอาว่าไปตุ้มตามเข้าไป
นี่ก็
ปวดแข้งปวดเข่านะครับ ขอคนละ1ไลค์ 1แชร์
ต้องใช้สเปรย์ ต้องใช้สเปรย์มานา
ใช่กดไลค์ให้หน่อยเด้อ
ครับผม แก้ปวดเมื่อยนะครับสเปรย์มานาสตอรี่นะครับ ฉีดตรง